สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมเจมส์ นี่พบกันอีกแล้วนะ ตรงนี้ก็ เอาตัวมันดึงออก วันนี้มาหาเพื่อน เก่า เพื่อนเก่าแหละ ตอนนี้มีเพื่อนใหม่ละ เข้าไปที่แอดชื่อนะครับ ก็พิมพ์คำนี้เลย ถ้าใครคุ้นก็คุ้นไปเลยนะครับ ผมคุ้นมากเลย ลืมไม่ลงเลยครับ เพื่อนเก่า จูเนียร์ครับ จูเนียร์ นี่ครับ ไปแล้วครับ ก็คุณจูเนียร์ก็รับด้วยแล้วกันครับ นะครับ จูเนียร์ กลุ่มเต็มเลยครับ ไงคุณจูเนียร์ก็ช่วยรับด้วยนะครับ โคตรเกลือ ผมบอกแล้วครับ ไอเทมที่ผมได้มาก็ของฟรี ส่วนจูเนียร์ก็นักล่าของฟรีอยู่ครับ ผมด้วย
เรียกเก็บเงินนั้น พวกที่ได้เงินเยียวยาโควิด คนละหมื่น
นี่ นี่ว่าไปได้
พวกไหนที่เคยได้เงิน
นี่ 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 อันนี้ นี่ แล้วอันนี้ผมก็ไม่เคยได้ด้วย อันนี้ อีกหลายอย่างเลย
พวกที่ว่าเป็นโควิด และ
เนี่ย เนี่ย เนี่ย
เงินเยียวยาโควิดนะ
เนี่ย หลายอย่าง